เนี่ยครับร่องนี้ เราก็จะปลูกแซมเป็นใน ต้นส้มโอนะครับ นะครับส้มโอก็เริ่มสวยงามแล้วครับ ทับทิมสยามนะครับ เราก็เริ่ม มัน อยู่กับฝรั่ง มะพร้าว ส้มโอนะครับ จะเป็นว่าผสมผสานก็ได้นะครับ เนี่ยครับเราก็ปลูกแซมไปเรื่อยๆพื้นที่ว่างเราก็ปลูกไปเลยครับ กว่ามะพร้าวจะได้ลูกเราก็ กินฝรั่งไปหลายชุดแล้วนะครับ นี่ครับมีส้มโอกัน เดี๋ยวเรา พอสักพักเราก็จะเอาฝรั่งออกนะครับส้มโอก็จะขึ้นมาแทน ฝรั่ง ก็หมดรุ่นไป เนี่ยครับ อีกสักปีสองปีนะครับฝรั่งก็จะได้ตัด ออกแล้วให้ส้มโอกับ มะพร้าวขึ้นนะครับ นะครับเริ่มเริ่มเริ่มติดลูกแล้วนะครับ ทับทิมสยามนะครับ เห็นไหมครับเริ่มแล้วลูกสวยๆ นี่ครับ ตัวนี้เป็นคู่แรกนะครับ ใบสวยๆยังไม่มีเวลามาตัดหญ้านะครับมันจะรกๆประมาณนี้ครับ <laughs> ดูครับ ส้มโอครับ ทับทิมสยาม นี่ครับปลูกใกล้กันเกินเนี่ยเราตัดตัดออก ต้นฝรั่งนะครับเราปลูกใกล้กันเกิน ตัดออกมันก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับฝรั่งเป็นผลไม้ที่ตายยากครับนี่ครับ เหมือนทำสาวมันนะครับ ตัดออกเนี่ย เห็นไหมครับเริ่มมีลูกติดออกมาเลย เนี่ยครับ เป็นแนวทางได้นะครับ เราอยากอะไรเราก็ปลูกกันนั้นเลยครับนี่ครับเห็นไหม ส้มโออ่าสูงแล้วสองสามเมตรนะครับ ปลูกไล่ๆเลี่ยกันกับฝรั่งนะครับแต่ว่าฝรั่งได้ผลผลิตเร็วกว่า ก็ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ มาให้ ชมกันนะครับ นะครับมันจะโลกๆหน่อย <laughs> ไม่ค่อยมีเวลา ถ้าเราฉีดยามันก็แป๊บเดียวนะครับแต่ว่าเราใช้วิธีการตัดเอานะครับ ตัดเอาเราไม่ ใส่สารเคมีเยอะนะครับเพราะว่าอันตรายทั้งผู้บริโภคแล้วก็ ตัว เจ้าของเองนะครับ เนี่ยครับ